สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม RGOO CHANNEL นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับสำหรับการลงเซนทรัลแลบนะครับผม วันนี้เรามาล่า card boss กันต่อนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต buff สักครู่นะครับ ก็ช่วงนี้ ห่างหายไปหลายวันนะครับ พอดีผม ยุ่งๆหน่อยนะครับผม โอเค เมื่อวานก็ไปลง100ชั้นมานะครับ ก็เจ็บใจนะครับ ไม่สามารถจบเบอร์ซิบัฟได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมายิงกันใน Central Lab ดูนะ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ยิงใน Central Lab โอเค ครบ ไม่ลืมอะไรแล้วครับ ไป บอสตัวแรก โอ้โหไอ แหม่ อะไรกันเนี่ย เมื่อวานผมไปลง100ชั้นมานะครับ ไปเจอ เบอร์ซิบัฟนะครับ ก็ไม่สามารถจบมันได้นะ เพราะว่า ผมท้อก่อนนะครับ พอดียิงจาก ล่างธรรมดานะครับ จากแมลง พอมันกลายเป็นบอสใหญ่ก็ ดึกแล้วนะครับ เมื่อคืนตี 2ผมลง ถึงชั้น 95 เนาะ ก็เดี๋ยวอาทิตย์นี้นะครับ เดี๋ยวจะไปลองดูใหม่นะ ก็ ยังไงก็ต้องจบให้ได้นะครับ 100 ชั้น ก็เดี๋ยวจะทำคลิปแล้วก็อาจจะไลฟ์สดเร็วๆนี้นะครับผม สตรีมมิ่งนะครับ วันนี้ก็ไปPVP นะครับ ไปหาก๊อป skill ก็เจอ FC นะครับ ให้ผมก๊อป skill ฟรีๆก็ขอบคุณมากนะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้เอาพระเข้ามานะครับ เพราะว่าขี้เกียจลากมานะ ก็โซโล่คนเดียวมันไหวอยู่แล้วนะครับ อะไรวะ เพราะกูอัดคลิป เจอแต่ โอ้ เซ็งแทนคนดูเลยเว้ย อะไรวะ พอไม่อัดคลิปนะโอ้ยแบบจังหวะรีบๆนะครับ ไม่ค่อยว่างนะ ก็เลยรีบๆลงนะครับ พอวันนี้ว่างอัดคลิป เจอแต่ สังกะบวยนะครับ โธ่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลุ้นบอสตัวที่3ก็ตอนนี้ก็ M ค่อนข้างตกเยอะนะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟาร์มก็อดทนสู้นะครับ ยังไงยังไงมันก็ต้องขึ้นกลับไปอยู่แล้วนะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ ก็ผมแนะนำถ้าเกิดคุณไม่ร้อนเงินนะครับให้คุณฟาร์มแล้วเก็บนะเหมือนผมนะครับผมฟาร์มแล้วเก็บ แต่เก็บเวลาผมฟาร์มแล้ว ผมเก็บไม่ค่อยอยู่นะครับพอผมมี M เยอะๆผมมักจะซื้อของมาใส่นะครับ ก็ plan ไว้ว่าเร็วๆนี้จะจัดเซต Ranger สายหมาหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะขาย M ออกก่อนไหมหรือว่าจะได้จัดเซตก่อนนะ แต่ว่าไม่ได้ขาย M มาเดือนนึงแล้วนะครับ ก็เอามาซื้อของRanger กับ SC ก็คิดว่าน่าจะขายบ้างนะเพราะว่าไม่มีเงินเข้ากระเป๋าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูสถานที่หาเงินอีก ที่นะครับผม ไว้เป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนๆนะครับ เฮ้ยขอบอสเด็ดๆหน่อยเพื่อน นี่ก็จะตีหนึ่งแล้วนะ ผมต้องรวยนะครับต้องได้การ์ดบอสนะ บอกเลยวันนี้ สำหรับใครนะครับที่อยากจะ Arrow แรงๆนะครับผมก็แนะนำให้คุณจัดเสื้อบวก11นะครับแล้วก็ จัดคอร์สปีกนะครับคอร์สปีก Ranger มันจะได้ damage ของ Arrow Storm อีก 15% นะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับเซตที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เป็นเซตประหยัดนะครับซึ่งเป็นเซตถูกๆนะครับ คือผมไม่ได้เน้น ของแพงๆนะครับผมเน้นของถูกนะครับแล้วใช้งานได้จริงนะ แต่ถ้าใครมีงบนะครับก็ แนะนำให้จัดตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะโอเคบอสตัวนี้แพ้ทัดโกดนะครับ ก็ยังดีนะครับตัวที่1ตัวที่2ไม่มีให้ยิงตัวที่3ก็ แก้คันนะครับ โอเค ไป หมูนะครับบอสตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ เลือดล้านกว่าเองเนาะ ยิงเบาจังวะ เฮ้ย 50,000 เองเหรอ ใช่เหรอ 77,000 นะครับ มันถึกเว้ย เพราะว่า บอสตัวนี้นะครับเขาแพ้ธาตุธนูโกดแค่ 25% เองนะครับ ถือว่าน้อยนะครับ มันก็เลยยิงเบานะ ก็เหมือนกับไอ้ เบอร์ซิบับนะครับ ผมยิงไปเมื่อคืนก็ประมาณ 90K นะครับ เพราะว่าลูกธนูที่เขาแพ้นะครับ เขาแพ้แค่ 25% เอง ไม่เหมือนธาตุอื่นๆนะครับ มันจะเจาะเกราะประมาณ มันจะแพ้ธาตุของเขา ตรงกันข้ามนะครับ ประมาณ 50% ก็ไม่แปลกที่ damage เบาเนาะ ผมจบเบอร์ซิบับใน100ชั้นไม่ได้ แต่ในนี้ผมคิดว่าผมจบได้แน่นอนนะครับ ก็อยากเจออยู่นะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเซ็นทรัลแลบวันนี้ ก็เดี๋ยวพบกันคลิปที่ 3 ต่อนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ